ที่นี่นะผมตำแหน่งผมล่าสุดอยู่ตรงนี้แล้วกดดูปุ๊บ รถของฉันอยู่ตรงนี้นะครับผมสังเกตรีเลย์ผมนะผมอ่ะปิด ไฟ ไฟก็จะดับนะครับผม อ่ะเปิดระบบ ปิดระบบ เปิดระบบ ปิดระบบนี่ครับผม ครับผมพบผมแล้ว WasanDIY นะวันนี้ผมก็ถือว่ามีมินิโปรเจกต์เล็กน้อยนะผมมานำเสนอจากน้องๆหลายคนที่สอบถามมาครับอยากให้ผมทำเกี่ยวกับ GPS Tracking รถนะครับผมแล้วก็สามารถติดตามรถได้ว่ารถเราอยู่ตำแหน่งไหนแล้วก็สามารถควบคุมปิดการเปิดปิดระบบภายในรถได้นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็นะครับก็จะหลักการคือมันก็จะทำการนะครับผมบอกตำแหน่งของรถว่าตอนนี้รถของเราเนี่ยอยู่ในตำแหน่งไหนใครเอาไปเงี้ยครับผมถ้าเราเห็นแล้วว่าตำแหน่งมันดูแล้วไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เราก็สามารถกดปิดระบบ กดสั่งการให้ระบบภายในรถนะครับหยุดการทำงานทั้งหมดนะผมรถก็จะดับไม่สามารถใช้งานได้นะครับผมซึ่งเราจะทำการกดปิดเปิดระบบ ได้จากมือถือแล้วก็บอกตำแหน่งได้ว่าตอนนี้ตำแหน่งอยู่ประมาณไหนแล้วก็สามารถไปหารถเราได้อย่างถูกต้องนะครับผมโอเค หลักการของตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็จากที่พูดมาครับผมส่วนตัวอุปกรณ์อุปกรณ์ก็จะประกอบไปด้วยสามส่วนนะส่วนแรกก็จะเป็นตัว Node เอ็ม ซี ยู นะครับ อี เอส พี สองหก แล้วก็จะมีตัว จี พี เอส แล้วก็ตัว Relay ครับในการตัดต่อระบบวงจรภายในรถนะครับผม อ่ะ หลักการคือมีอะไรมากก็เราก็จะทำการต่อไฟบวกไฟลบนะครับซึ่งต่อจากออกจาก V in ครับตัว V in นี่ไม่ได้ต่ออย่างเงี้ยผมคือเราควรที่จะหาไฟเลี้ยงให้กับบอร์ดนะครับผมโดยการต่อไฟบวกเข้า V in นะครับผมแล้วก็ไฟลบนะครับผมซึ่งไฟบวกก็อยู่ที่ประมาณห้า หกโวลต์นะครับผมต่อเข้าไปครับเข้า V in แล้วก็ดึงเอาไปใช้เลี้ยงตัวบอร์ดเองแล้วก็เลี้ยงตัว จี พี เอส เลี้ยงตัวรีเลย์นะครับผม หลักการคือมันก็จะทำการส่งนะครับ status หรือส่ง latitude longitude นะครับผมมายังตัว Node เอ็ม ซี ยู นะครับเพื่อที่จะประมวลผลนะครับผม เสร็จปุ๊บมันก็จะทำการส่งค่านะครับไปยังตัว Blynk Server นะครับผมเพื่อที่จะดึงค่าพวกนี้ไปแสดงที่ตัวมือถือว่าตอนนี้ มันอยู่ณตำแหน่งไหนครับผมเราสามารถบอกพิกัดได้ว่าตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ความเร็วเท่าไหร่สถานะเป็นยังไงครับเราสามารถดูได้ครับผม จากนั้นก็ถ้าเราดูเสร็จปุ๊บเราอ่ะ เราต้องการที่จะเปิดระบบอ่ะหรือปิดปิดระบบไหมเราสามารถควบคุมผ่านมือถือเสร็จปุ๊บมันก็ส่งไปยังตัว Blynk Server นะครับตัว device ตัวมือถือเนี่ยเมื่อกดปิดปุ๊บตัวมือถือก็ส่งไปยังตัว Blynk Server Blynk Server ก็ส่งไปยังตัว device เพื่อที่จะให้ เอ่อเพื่อที่จะสั่งการให้ตัว relay นะครับผมทำงานหรือหยุดการทำงานตามที่เราต้องการนะครับผม ซึ่งตัวนี้เราก็สามารถต่อครับในการตัดเมนระบบไฟภายในรถหรือตัด ระบบวงจรไฟเลี้ยงให้กับตัวมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์นะครับตามที่เราต้องการครับตัวนี้ถือว่าสามารถนำไปต่อยอดได้จริงนะครับผมตัวนี้ โอเคครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวโปรแกรมกันเลยนะครับอ่าโอเคครับในส่วนของตัวโปรแกรมหลักก็ไม่ได้มีอะไรมากครับก็จะมีการเรียกใช้ตัว library อยู่สี่ตัวนะครับผม Library สังเกตได้ง่ายคือจะขึ้นต้นจะขึ้นต้นด้วย sharp แล้วก็ include นะผมถือว่าเป็น library ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัว library ของตัว Tiny จี พี เอส Plus แล้วก็ Software Serial แล้วก็ อี เอส พี สองหก Wi-Fi อีกอย่างอีกอันนึงก็จะเป็นตัว Blynk Simple อี เอส พี สองหก นะครับผม ตัวนี้ถือว่าเป็นการเรียกใช้ที่เราสามารถดึงฟังก์ชันบางอย่างที่มีการเขียนนะผมเอามาใช้งานนะผมได้ครับ ตามที่เราตามที่เราต้องการนะผม ตัวนี้ก็จะเป็นการกำหนดช่องทางการสื่อสารนะระหว่างตัวบอร์ดเอง ว่าสื่อสารผ่านช่องทางไหน แล้วก็ใช้ตัว baud rate อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เงี้ยก็มีการกำหนดครับ ตัวแรกก็จะมีเป็นการกำหนดเอ่อ อาร์ เอ็กซ์ pin นะผมเท่ากับขา สี่ หรือขา ดี สอง แล้วก็ที่ตัว ที เอ็กซ์ pin นะผมเท่ากับขา ห้า หรือเท่ากับขา ดี หนึ่ง นั่นเองนะครับของตัวบอร์ด อี เอส พี ครับแล้วก็จะเป็นกำหนดตัวแปรที่เป็น จี พี เอส baud นะผมเพื่อที่จะทำการสื่อสาร การเลือกใช้ตัว baud rate ในการสื่อสารระหว่าง อี เอส พี แล้วก็ จี พี เอส เองครับผม อีกอันนึงก็จะเป็นตัวแปรที่เป็น รีเลย์นะครับผมเพื่อที่เรากำหนดมานะครับโดยการใช้ตัว รีเลย์ครับผมเท่ากับขา ดี สาม ครับตัวนี้เพื่อที่จะทำการนะเอาไปควบคุมรีเลย์ในการปิดเปิดระบบในรถของเรานะครับผมโอเค ต่อมาครับตัว Tiny จี พี เอส ครับผมเนี่ยก็จะเป็นฟังก์ชันของตัว จี พี เอส เพื่อที่จะเรียกมาเพื่อที่จะเอามาใช้งานนะครับผม โอเคต่อมาจะเป็นตัว widget map นะครับผม นะครับในการกำหนดตัวค่าของตัว widget จากตัวแอปเอ่อจากเอ่อเป็นการกำหนด device จากตัวแอปมือถือครับในการใช้งานนะครับผมโดยผมก็จะเลือกไว้เป็น Visual วี ศูนย์ นะครับตัวนี้ครับเราก็สามารถใช้งานได้ครับโอเคต่อมาตัว Software Serial นะครับผมตัวนี้ ก็จะ ทำเอ่อ Software Serial ครับก็จะทำงานนะครับผมเอ้ย ก็จะมีการเรียกใช้ตัวฟังก์ชันตัว Software Serial นะครับผมโดยการกำหนด เอส นะครับผม ซึ่งอยู่ในวงเล็บก็จะจะประกอบไปด้วยขาอุปกรณ์ที่เราทำการต่อนะครับผมนะครับก็จะมีการนะครับกำหนด โอเคอ่ะต่อมาตัวแปรครับที่เป็น float นะครับผมตัวนี้เป็นตัวแปรที่เป็นทศนิยมนะครับผมในการ เอ่อในการอ่านค่าของตัว speed นะครับผม speeding คือตรวจจับความเร็วของ จี พี เอส ของเรานะครับผมมีการ track ว่า จี พี เอส ของเรานะมีความเร็วมากน้อยเท่าไหร่ครับในกรณีที่เราเอาไปติดกับรถอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เช็ค state นะผมว่า state สถานะของ จี พี เอส เองว่าเป็นยังไงครับผิดปกติหรือ ไม่ผิดปกติยังไงครับผมในส่วนตัวนี้ก็จะมีการกำหนดนะผมในเรื่องของตัว ใส่ของตัวโทเค็นเองนะครับผมเพื่อที่จะทำการเชื่อมไปยังตัวเซิร์ฟเวอร์แล้วก็จะมีการใส่ชื่อ Wi-Fi รหัสผ่านนะผมตัวนี้ก็ใส่ให้ถูกต้องนะผมเพื่อที่จะเป็นช่องทางของการสื่อสารระหว่างตัว device แล้วก็ตัวเซิร์ฟเวอร์เองนะครับ โอเค ตัวนี้ตัวแปรที่เป็น move นะครับผม underscore index นะครับผมค่าเริ่มต้นเป็นที่ค่าเริ่มต้นคือเอ่อคือหนึ่งนะครับผมค่าเริ่มต้นนะครับผม แล้วก็จะมีการกำหนด widget L E D นะครับผมเพื่อที่จะเอาไว้แสดงสถานะเวลาผมกด เอ่อเปิดระบบในรถปิดระบบในรถเนี่ยมันก็จะมีสถานะ L E D เปิดเอ่อติดดับติดดับตามที่เราต้องการนะครับ โอเค ต่อมาในตัวส่วนของตัวฟังก์ชัน void setup นะผม ตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันอีกฟังก์ชันนึงที่ มีการกำหนด ในใช้ในการกำหนด I O หรือใช้ใช้ในการรันฟัง ใช้ใน โอเคครับ ในส่วนตัว void setup ครับผม หน้าที่หลักก็จะเป็น เป็นหน้าที่ในการกำหนด I O ต่างๆครับ ว่าอุปกรณ์นี้เป็นอะไร อุปกรณ์นี้เป็นอะไร input output แล้วก็ใช้ในการรันฟังก์ชัน ในกรณีที่เป็นค่าเริ่มต้นนะผม หรือในกรณีที่เกิดเปิดเครื่องเนี่ยฟังก์ชันก็จะถูกรันอยู่ในลูปพวกนี้ครับผม จากนั้นก็จะเข้ามายังตัวส่วนของตัวย่อยต่างๆ ฟังก์ชันแยกต่างๆครับผม ตามที่เราเขียน โอเค ซึ่งตัวนี้ก็จะมีการใช้ตัว baud rate นะผมอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งห้าสองศูนย์ศูนย์ นะครับผมครับในการปริ้นค่าดูนะครับ แล้วก็จะมีการกำหนดนะครับผมกำหนดรีเลย์นะครับผมเป็น output เพื่อที่จะเอาไปควบคุมรีเลย์นะครับในการตัดต่อระบบภายในรถของเรานะครับ โอเค จากนั้นก็จะทำจากนั้น ก็จะทำการรันตัวฟังก์ชัน ss นะ begin นะครับผมที่เราทำการกำหนดนะครับผมขา tx rx นั่นเองนะครับ โอเค จากนั้นก็ตัว Blynk ก็จะทำการรันนะครับผมในเรื่องของตัวโทเก้นเองชื่อ Wi-Fi รหัสผ่านนะครับผมเพื่อจะทำการออกเน็ตเชื่อมต่อไปยังเซิร์ฟเวอร์ว่าถูกหรือถูกหรือผิดหรือไม่ครับ โอเค ต่อมาตัวฟังก์ชันของตัว timer dot setInterval นะครับผมเนี่ยเป็นตัวฟังก์ชันที่เราเขียนแยกนะครับผมตัวนี้ก็จะทำการเช็ค จี พี เอส นะครับผมเป็นฟังก์ชันเช็ค จี พี เอส ในการเช็คทุกๆ ห้า วินะครับผมตัวนี้ โดยฟังก์ชันนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมเนี่ยครับ ก็จะเช็คสถานะว่า จี พี เอส เรามีค่า error หรือไม่ครับ จากเงื่อนไขที่เขียนคือ ถ้าค่า จี พี เอส นะครับผมตัวนี้ จี พี เอส นะครับผม น้อยกว่า สิบนะครับผมมันก็ถือว่ามันก็จะแจ้งแจ้งข้อความเนี่ยแจ้งเตือนว่า จี พี เอส ของเรานะครับมีค่า error หรือผิดพลาดครับครับมันจะเขียนว่า จี พี เอส error นะครับผมคือมีค่าน้อยกว่า สิบ แต่ถ้ามากกว่านั้นก็ปกตินะครับ loop นี้ก็จะไม่ทำงานนะครับผมโอเค โอเคอ่ะมาดูในส่วนตัว void loop นะครับถือว่าเป็นฟังก์ชันที่สำคัญอย่างมากในตัวโปรแกรมนะครับ เพราะมันจะทำให้ตัวโปรแกรมของเราเนี่ยทำงานอยู่ตลอดเวลา หรือฟังก์ชันที่เราทำการเขียนเนี่ยมันก็จะทำงาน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 วนไปอยู่ตลอดเวลานะครับผมโอเค อ่าตัวแรกก็จะมีการนะครับเรียกใช้ตัวนะครับตัวแปรเอ้ยตัวเงื่อนไขนะครับเช็ค y นะครับฟังก์ชันของตัว ss ถ้ามีค่ามากกว่าศูนย์นะครับผม ก็จะทำให้เงื่อนไขต่อมาทำงานนะผมแต่ถ้าเงื่อนไขต่อมาทำงานปกติเงี้ยมันก็จะทำการนะผม สั่งให้ตัวเออ เมื่อเงื่อนไขต่อมาทำงานปกตินะผมฟังก์ชันของตัว display info ก็จะทำงาน หรือก็จะแสดงค่าต่างๆ ที่เราต้องการนะครับ ซึ่งตัว ฟังก์ชัน display info เองก็นะครับในส่วนตัวนี้นะครับเป็นฟังก์ชันทั้งหมดที่จะทำงาน อยู่ในตัว loop เองนะครับผมโอเค ต่อมาก็จะเป็นเช็คต่อมาก็จะเป็นการเเงื่อนไขการเช็ค status นะครับผม นะครับของตัว จี พี เอส เองนะครับผม แล้วก็ ในเรื่องของอการกำหนดตัวแปรนะว่า กำหนดกำหนดตัวแปรที่เป็นค่า float นะในเรื่องของไอ้ latitude longitude เองนะครับผมครับผม จากนั้นก็จะมีการ print นะครับ serial print เพื่อที่จะดูว่า latitude อยู่ที่เท่าไหร่ longitude อยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมโอเค จากนั้นก็จะทำการ write นะครับผม หรือ blynk write นะครับผมทำการเขียนไปยังตัวเซิร์ฟเวอร์เอง เพื่อที่จะเก็บค่ามายังตัว วี หนึ่ง นะครับผม หรือ visual write วี หนึ่ง นะครับ โดยการเก็บค่าที่เป็น string นะครับผม ตัวนี้ก็ จะ นะครับ จะทำการเขียนไปครับเป็น latitude นะครับผม ว่ามีค่าเท่าไหร่ก็เขียนไป ครับผม แล้วก็จะ ทำการครับเขียนนะครับ visual dot เอ่อ blynk dot visual write นะครับผมทำการเขียนไปยังตัว วี สอง นะครับผม โดยการเขียนนะครับเป็นรูป string นะครับผม โดยการเขียนเป็นตัว longitude นะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นนะครับกำหนดทศนิยมนะครับผมว่ากี่ตำแหน่ง ซึ่งตัวนี้ก็จะกำหนดไว้ หกตำแหน่งนะครับผม คือ นะครับผมหกตำแหน่ง โอเค ต่อมาก็จะเป็นเอ่อ my map นะครับผม local นะครับผม move index นะครับที่เราทำการค่าเริ่มต้นก็จะเป็น หนึ่ง นะครับตัวนี้ ก็จะทำการนะครับ ส่งในเรื่องของตัว latitude เอง longitude เองนะผมเพื่อที่จะ กำหนดตัวโฟกัสว่าตำแหน่งเราอยู่ตำแหน่งไหนเงี้ยครับผม ครับผมมันจะหาจุดตัดนะผมในการกำหนดตำแหน่งชัดเจนนะผม แล้วก็ตัวนี้เราก็จะแสดงค่าต่างๆ ที่เราต้องการเขียนนะว่า เมื่อมันมาดูจุดต่างๆ ที่มันกำหนดว่าตอนนี้รถเราอยู่ตำแหน่งไหนเงี้ยเราก็สามารถแก้ได้ว่าเป็นอะไร เช่น ตอนนี้ผมจะเขียนว่าเป็นรถของฉันอยู่ณจุดนี้อะไรเงี้ยเราก็สามารถเขียนได้ครับโอเค ในส่วนตัว speeding เองนะครับผมก็จะเป็นตัวแปรที่เราเอามาทำการเก็บในเรื่องของตัวความเร็วครับผมของตัว จี พี เอส เองครับที่มีการ tracking นะครับผมซึ่งความเร็วก็มีหน่วยเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตัวนี้ก็จะทำการนะผมเขียนค่านะผมโดยการ เขียนค่า เอ่อเขียนค่าไปเก็บ ไปยัง วี สาม นะผมซึ่งค่าที่เขียนก็จะเป็นค่า speeding นะผมถูกเก็บไปยังตัว Visual Write วี สาม โอเค ต่อมาในเรื่องของตัวแปรที่เป็น state นะทำการเก็บในเรื่องของค่าของสถานะสถานะของตัว จี พี เอส เองว่าเป็นยังไงครับผม โดยทำการเขียนไปยัง เเขียนเก็บไปยังตัว Visual วี สี่ นะผม ซึ่งจะเก็บค่าที่เป็น state นะผมตัวนี้โอเค เมื่อเสร็จปุ๊บ ฟังก์ชันนี้ก็ทำงานตามปกตินะผม ของมันแสดงไปเรื่อยๆของมันครับ สำคัญคือตัวนี้ blynk run แล้วก็ตัวฟังก์ชันของตัว timer run นะถือว่าเป็น สิ่งที่สำคัญนะครับ ในส่วนตัว blynk run เองครับ ก็สังเกตว่าเนี่ยครับก็จะมีตัวนี้ครับเพียบเลยครับ ถ้าตัวนี้ไม่ทำงานครับ หรือไม่มีการทำงานอยู่ตลอดเวลาเงี้ย ก็จะไม่สามารถเชื่อมต่อไปยังตัว Blynk Server เองได้ เออก็จะไม่เอ่อก็จะไม่สามารถออกเน็ตได้ แล้วก็เชื่อมต่อไปยังตัว Blynk Server ได้นะครับผม มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องให้มันทำงานอยู่ที่ void loop อยู่ตลอดเวลานะครับผม แล้วก็ส่วนเอ่อ timer run เองก็เหมือนกันครับ ก็จะทำการเนี้ยรันอยู่ตัวนี้อยู่ตลอดเวลา ซึ่งก็จะมีการรันอยู่ทุกๆ ห้า วิ เพื่อที่จะทำการให้ตัวฟังก์ชันตัวเช็ค จี พี เอส ทำงานอยู่ตลอดนะครับ โอเค โอเค ต่อมาก็ประมาณนี้ ซึ่งอีกส่วนหนึ่งที่ผมเพิ่มมานะก็จะส่วนของของสวิตช์นะผม ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นนะสวิตช์เพื่อที่จะทำการกดนะครับ โดยผมก็จะทำการนะครับกำหนดไว้เอ่อเป็น V Visual วี ห้า นะผมนะผม Blynk Write Visual วี ห้า นะเป็นสวิตช์ที่ในการกดปิดเปิด จากเงื่อนไขคือนะครับ ถ้าหรือ if parameter นะผม คือมีการเปลี่ยนแปลงนะผม จากเดิม มันก็จะทำให้ทำให้ตัวรีเลย์ของผมนะทำงานนะผม แล้วก็ แอล อี ดี ผมก็จะติดนะผมไม่ใช่ on นะเนี่ย แอล อี ดี ผมก็เท่ากับ on หรือ แอล อี ดี ผมติดนั่นเองนะครับ เมื่อมันกดเปิดมันก็ติดนะผม รีเลย์ผมมันก็ทำงาน แต่ถ้าไม่ไปเป็นไปตามเงื่อนไขที่เรากำหนดหรือไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยครับผม มันก็จะสั่งให้ตัว แอล อี ดี ผมดับ แล้วก็สถานะ แอล อี ดี บนมือถือเองก็ดับเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวแอปพลิเคชันเองนะครับผมนี่ครับ ตัวนี้ผมก็เป็นโปรแกรมจำลองนะครับ จาก Android โปรแกรมจำลองนะบน Windows ครับ เป็นของ Android นะครับตัวนี้ โอเค หลักก็เมื่อทำการเปิดโปรแกรมสมัครเรียบร้อย แล้วก็จะสู่หน้านี้มันเขียนว่า New Project เราทำการกดนะครับ New Project เพื่อทำทำการสร้างแอปพลิเคชันที่ใช้ในการมอนิเตอร์ตัว tracking เองนะครับผม แล้วก็เลือกตั้งชื่อว่าต้องการตั้งชื่อเป็นอะไรครับ ก็เขียนไปเลยครับ เขียนว่าเป็น จี พี เอส tracking ก็ได้ครับ ครับผม แล้วก็เลือกตัว device ว่าเราใช้ตัวบอร์ดไหน ผมก็ใช้บอร์ด อี เอส พี สอง หก ก็มีอะไรครับ ก็เลือกไปเลย แล้วก็ตัว type เองก็จะเป็น Wi-Fi นะผม โอเค แล้วก็เลือก Light Theme นะ Black Theme Light Theme นะขึ้นอยู่กับเรานะผม แล้วกด Create โอเค เรียบร้อย จากนั้นมันก็ทำการส่งครับ โทเก้นไปยังเมลครับ แล้วก็ไปดูโทเก้นของเรานะครับ refresh ทีนึงนะผม โอเคเนี่ยมาแล้วผม จี พี เอส tracking มันก็ส่งโทเก้นมาแล้วละ แล้วก็ทำการกบไอ้ก๊อปตัวนี้ไปนะผมนี่ครับก๊อปตัวนี้ไปนะครับ เป็นโทเก้นที่จำเป็นนะในใส่ในการใส่ในโปรแกรมนะครับ ในการอ้างอิงช่องทางการสื่อสารนะครับ โอเค แล้วกด paste นะผม โอเค เรียบร้อย ต่อมามาสร้างแอปต่อนะครับ จากนั้นผมก็ทำการนะครับ กดไปที่ตัวเครื่องหมายบวกนะครับ หรือการเลือกตัว device เองนะครับ หลักก็จะมีการเลือกตัว map เองครับ ซึ่งตัวแอปกับตัวโปรแกรมมันจะต้องอ้างอิงกันในเรื่องของตัวอุปกรณ์ แล้วก็ที่เราเลือกใช้นะว่าเราใช้ขาไหนขาไหน แล้วก็ต้องกำหนดให้ชัดเจนครับ ตัว map หาก่อน map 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 อยู่ไหนเนี่ย เนี่ย map ครับผมกดเลือก map โอเค แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นตัว ตัว display value นะผมเนี่ยครับตัว value display นะผมเลือกเป็นสักสี่ตัวครับ โอเคสี่ตัวเรียบร้อยโอเคจากนั้นผมก็จะมีการเลือกสวิตช์นะในการปิดเปิดนะครับแล้วก็จะเลือก แอล อี ดี ก่อนครับ ในการแสดงสถานะนะครับผมโอเคต่อมาก็จะเลือกเป็นสวิตช์นะผมในการกดควบคุมระบบของเรานะผมตัวนี้มันใหญ่ไปครับ เอาตัวที่สองครับ button style นะผมโอเคโอเคเรียบร้อยนะครับผมอ่ะต่อมาเรามาตั้งค่าของตัว map ก่อนนะครับ map ก็จะทำการนะครับผมตั้งค่าเป็นนะครับจากตัวโปรแกรมนะผมนะครับตั้งเป็น Visual วี หนึ่ง นะครับเอ้ย วี ศูนย์ นะครับผมเราก็เลือก วี ศูนย์ แล้วก็เลือกครับ Visual Right วี ศูนย์ นะครับโอเคแล้วเราสามารถเลือกได้เป็นไอ Satellite หรือว่าเป็น map ธรรมดา Satellite จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยจะเป็นภาพแผ่นของโลกเลยครับผมโอเคแล้วเราเลือกไปก่อน ต่อมาตัว value แรกผมก็จะอ่านในเรื่องของตัวไอ้ latitude เองครับผม ผมก็จะไปดูว่าเราตั้งค่าอะไรนะ latitude เราตั้งค่าเป็น วี ศูนย์ นะครับผม เอ้ย วี หนึ่ง นะครับ เราก็เลือกเป็น visual right v วี หนึ่ง นะครับ โอเค โอเค ตัวนี้ตัวละเอียดเราสามารถปรับได้เลือกได้ขนาดครับ เราก็เลือกขนาดเล็กหน่อยก็ได้ โอเค ต่อมาครับ ตัวที่สองก็จะเป็นในเรื่องของ longitude เองนะครับผม อยู่ที่ วี สอง นะครับผม เราก็เลือก วี สอง โอเค วี สอง เราก็เลือกขนาดเล็กนิดนึงครับผม โอเค ต่อมาตัวที่สามเองก็ในเรื่องของ speed นะครับผม ผมก็เลือกเรื่องของ speed นะครับผม เช็ค speed Visual Right วี สาม นี่ครับ วี สาม เป็น speed นะครับผม โอเค แล้วก็ตัวเล็กก็ได้ โอเค ต่อมาตัวที่สี่นะครับในเรื่องของ state นั่นเองนะครับ state ของตัว จี พี เอส เองครับผม เลือกตัวเล็กแล้วก็เลือกเป็น Visual Right วี สี่ นะครับผม โอเค เรียบร้อย ต่อมาในเรื่องของตัว แอล อี ดี นะครับผม นะครับ เป็นหลอด แอล อี ดี ที่บนแอปนะครับผม แล้วก็เลือกไว้เป็นนะครับ เป็น วี หก นะครับผม เราก็เลือกแล้ว วี หก เพราะ วี ห้า เป็นสวิตช์นะครับผม โอเค วี หก สีที่ต้องการว่าต้องต้องการสีแล้วก็สามารถเลือกได้ครับแดงดำ ไอ้แดงดำหรือเขียวก็ได้แล้วแต่เราอะเขียวก็ทำงานครับ โอเคแล้วก็สวิตช์นะครับผม ผมก็จะเลือกเป็นนะครับ วี ห้า นะครับผมนะครับจากตัวโปรแกรมนะครับ Visual Drive วี ห้า นะครับผม ก็เลือกเป็น Visual Drive วี ห้า นะครับผม ครับแล้วนั่นก็ ไอโหมดก็จะเป็น push กับสวิตช์ตัวนี้ push คือกดติด ปล่อยดับนะตัวนี้แต่ผมเลือกเป็นสวิตช์นะกดติดกดที่กระดับนะอันนี้ก็ เอ่อตั้งชื่อได้ครับผม ปิดระบบ ปิดระบบ นี่ก็เปิดระบบ เปิดระบบครับเข้ามานี้อ่ะ ส่วนตัวนี้ก็เลือกให้มันดูดีนึงครับผม นี่ครับก็จะประมาณนี้ จากนั้นก็กดออนไลน์ดูครับในลักษณะค่ายังไม่มานะครับผม เราก็จะทำการอัปโหลดโปรแกรมก่อนอันดับแรกครับผมแล้วก็เสียบบอร์ด แล้วก็ทำการอัปโหลดโปรแกรมครับ การต่อก็ต่อตามวงจรได้เลยนะครับผมวงจรที่ผมทิ้งไว้ให้นะสามารถต่อได้เลยนะครับ โอเค จากนั้นก็เลือกบอร์ดนะครับหน่วย เอ็ม ซี ยู เอส พี สองหก นะครับผม เนี่ยโดย เอ็ม ซี ยู หนึ่งจุดศูนย์ นะครับผม แล้วก็เลือกพอร์ตนะครับผม พอร์ตที่เราเห็นก็พอร์ตอะไรครับเราก็เลือกแล้วพอร์ตนี้ แล้วทำการกดอัปโหลดครับแค่นี้ครับผม ผมนะครับมันก็จะขึ้นคำว่านะครับ done upload นะครับ uploading นะครับผมแล้วก็กดออนไลน์นะครับผม สังเกตว่าแอปเรานะก็จะมีกันนะครับสถานะแล้วก็ลองกดนะครับ ตรงนี้นะครับเอ้ยกดตรงนี้นะครับ มันจะวิ่งมาสู่สถานะปกติของเรานะครับผมสังเกตว่าตอนนี้ผมอยู่ที่นี่นะครับผมตำแหน่งผมล่าสุดอยู่ตรงนี้แล้วกดดูปุ๊บ รถของฉันอยู่ตรงนี้นะครับผมนะครับมันก็ตำแหน่งแล้วก็สามารถกดนะครับผม เปิดปิดระบบได้นะครับผมตัวนี้ มันก็ได้ยินเสียงไหมครับเสียงทำงานต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กนะครับผม ผมกดปิดระบบนะครับไฟก็จะดับกดเปิดระบบผมก็จะดับซึ่งระบบนี้ผมก็จะเอาไว้ต่อในระบบรถยนต์ผมได้นะครับผมอ่ะอีกส่วนนึงผมก็ มาตั้งค่าในส่วนของตัวตัว map เองว่าผมต้องการเลือกเป็นถ้าเป็น map ธรรมดานะครับผมจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย นะครับ ตำแหน่งครับเป็นลักษณะอย่างเงี้ยเราก็สามารถ ซูมเข้าซูมออกได้ผมตามตามใจของเรานะครับตัวนี้ โอเคครับในส่วนตัว จี พี เอส เองนะครับถ้ามีการเชื่อมต่อไปยังตัวดาวเทียมเองนะครับผม ก็จะมีไฟกระพริบมาสังเกตดูครับในกรณีที่ไม่กระพริบนะผมให้ทุกคนนะผมเอ่อเอาไปทำการนะหาสัญญาณภายนอกก่อนนะผมแต่ถ้าอยู่ในภายในอาคารเนี้ยกรณีที่ทำการค่าเริ่มต้นหรือค่าเชื่อมต่อครั้งแรกมันจะไม่เจอนะผมแต่ถ้ามันเจอแล้วมันก็จะเชื่อมต่อตลอดนะครับผมตัวนี้เราสามารถเอาไปนะครับเซตหรือทำการทดสอบก่อนนะครับภายนอกนะภายนอกอาคารนะผม